เค็มนิดนึงนะนาย
อ่าช้าๆนะลูกนะช้าๆนะลูกนะ
โอเคครับ
อ่าหนึ่งนี่ ปรบมือหน่อย อ่ะใครอยากโดนได้แบบนี้บ้างอันนี้อนุญาตด้วยถ้าเป็นผู้ชายไม่ให้กอดแต่ให้ป้อนอย่างเดียวได้ไหมคะมากกี้
อร่อย
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะถ่ายรูปด้วยกันได้
ถ่ายรูปด้วยกันได้
ค่ะ
แต่ไม่ให้กอดนั่นเองเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงนะคะแต่ถ้าเกิดพี่ก้องปิยะจะได้ตลอดค่ะ
หนูให้ถ้าถ้าสมมติผู้ชายมาประมูลของหนูเนี่ยให้กอดพี่ก้องเลย
โอ้โหเขาจะเริ่มประมูลสิลูกเอ้ย
อ๋อ เขากลัวเลยฮะ
อ่ะตอนนี้อยู่ที่สามพันละ สี่พันใครเอาบ้างสี่พันชูมือเลย สี่พันเอาไหมลูกสี่
ดีไหมฮะ
มีไหมคะ
พัน เอา
ให้
ให้นะ
ฮะ
อะไรนะคะ
สี่พัน
อ่ะสี่พันนี่ค่ะสี่พันมาแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะสี่พันนะคะอ่ะนี่ห้าพัน ห้าพัน สี่เอาห้าพันเป็นหนึ่งห้าร้อยเอง
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
ห้าพัน
เท่าไหร่นะคะ
สี่พันห้า
สี่พันห้า
เอาสี่พันห้าโอเค
ห้าพัน
สี่พันห้า
สี่พันห้าก่อนนะฮะ
ย่า ห้าพันไม่ได้นะคะห้าพัน ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะพี่ก่อนงง หกพันเพื่อนงง
โอเค
ไฮโซปาร์ตี้เท่าไหร่คะ
ถ้ารักกันจริงนะฮะก็กินคำเดียวหมดครับผม
โอ้บอยบอย
เล่น
บอยอันเนี้ยพี่กินหมด
เอาละฮะ
เอาใหญ่กว่านี้ก็กินหมด
เพราะพี่ก้องรักมาก
เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
อ่ะคือบอย
โอเค เดี๋ยวนะ
ตัดเอาก็เร็วกันเอออุ้ยน่ารัก
โอเค
น่ารักไหมคะน่ารักปรบมือหน่อยนี่นี่เดี๋ยวอย่างนี้ค่ะป้อนอย่างนี้ตอนนี้หกพันละให้หกพันไม่ให้หกพันหกพันเจ็ดพันไหม
อ่า
เจ็ดพันค่ะ แปดพัน
ดีมากเดี๋ยวจะกอดให้หนำเลย
ไฮโซปาร์ตี้ ไฮโซปาร์ตี้ไฮโซปาร์ตี้ นิตยสารไฮโซ